สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และบัดนี้ได้เวลาแล้วที่เราจะมาท้าประลองศึก
เพราะเราอยากจะเห็นทุกๆคนในบ้านรักการให้คึกคัก
รักกันให้ลึกๆศึกสองบ้าน
ใน
นี่นี่ตอนนี้หายไปไหนเนี่ยเมื่อกี้ยังอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
Ladies and gentlemen, are you ready?
เย้
Yeah. You welcome the forty-five the แง่แง่แง่ ผมเป็นเป็นโปรโมเตอร์
โอเคโอเคเอาเอาเอา
พบกับเขาเลยครับผมเหลนนายขนมต้ม
เตรียมตัวมาเจอแขกรับเชิญของเราใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
ฟิตซ้อมมันเป็นไงฟิตซ้อม
เรื่องของการฟิตซ้อมนะฮะบอกเลยว่าเบเบครับผม
เอาเป็นไง
นักมวยนะฮะสิ่งสำคัญ
ค่ะ
อาหารการกิน
เออ
ต้มขึงสำคัญมากเลยนะฮะผมเองนะครับผมกินไข่นะครับวันละหนึ่งร้อยฟองครับ
ค่ะ ค่ะ เฮ้ยไข่ไก่ไข่เป็ดอะไรนี่
ไข่ไก่หรือไข่เป็ดครับ
ไข่มดแดงครับผม
ไม่น่าไปถามเลย
แม่สอยให้ผมกินครับ
แม่ต่อยหรือแม่สาย
อะไรฮะ
แม่ต่อยหรือแม่สาย
คุณจะมาเล่นกับผมนะครับผมคุณปู่ของผมนะครับผมเคยต่อยมวยมาแล้วผมหกร้อยไฟ ไม่เคยแพ้ใครเลยฉายาท่านต่อยมาข้าทนได้
เออ
ไฟเมื่อล่าสุดครับผมยกแรกคุณปู่ผมโดนต่อยปัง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 เชื่อไหมครับผม
เป็นไง ว่า
คิ้วเนี่ย ห้าสิบห้าเข็ม แก้มสี่สิบแปดเข็ม
เอาแล้วแล้วแล้วตกลงแพ้ชนะครับ
ชนะดิฮะ
ใครนะใครชนะ
คุณปู่ผมชนะครับผม
ชนะอะไร
ชนะน็อกด้วยฮะ
เอาแล้วคู่ต่อสู้ไม่ตายแล้วนะ
ไม่เป็นอะไรสักแอะเลยฮะ
เอาแล้วปู่ชนะน็อกได้ไง
เอาก็มันต่อยจนเหนื่อยครับผมจนมันเนี่ยล้มน็อกไปเองครับผม แต่ว่าคุณปู่ของผมเนี่ยครับหน้านี้เย็นเลยฮะ
ทนได้ ทนได้
ทนได้
อ๋อ
ฉายาท่านต่อยมาฆ่าคนได้
โอ้ นี่พูดพูดพูดถึงขนาดนี้เนี่ยนะแปลว่าแบบมีมีคุณปู่มามีบรรพบุรุษที่เก่งขนาด
ครับ
เก่งมาก
นี้เพราะฉะนั้นคุณจะต้องสู้กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ได้
เก่งครับ
มาเลยก่อน
สู้กับแขกรับเชิญ
ครับผม
ใช่อะสิ
โอ้โถคุณปู่ผมเนี่ยเห็นผมต่อยมวยไง
เออ
เฉลียวฉลาด footwork ไวมากสมองดี
เออ
คุณปู่บอกว่าไอ้ตั๊กบริบูรณ์
เฮ้ย
เอ็งเนี่ยต้องเป็นคู่แข่งของบัวขาวปอประมุขให้ได้เลย
ปู่เลยตั้งฉายาให้เราว่า
บัวใต้น้ำสอดักดาน คือผม ไหวพริบผมดี
ฉลาดมาก
ผมฉลาดคือผม
ฉลาดมากถึงขนาดปู่ให้ชื่อว่าบัวใต้น้ำสอดักดาน
ครับผมบัวใต้น้ำสอดักดานครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะพี่ตั๊กพร้อมใช่ไหมพูดมาขนาดนี้นี่คือพร้อมใช่ไหมคะ
พร้อมพร้อมพร้อม
งั้นไปเจอคู่ชกกันเลยดีกว่าค่ะขอเชิญเลยค่ะ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหน
คุณแก้วคุณแก้วพงประยูร
อ้าว
อะไรอะ
จะมาอีกทำไมครับผม
ผมไม่พาน้องมานี่
นี่
อ๋อ
วันนี้คุณแก้วมาเป็นบ้านแขกรับเชิญของเราแต่ว่าพี่สมรัก
พี่เลี้ยงครับเป็นพี่เลี้ยงครับอ่าเป็นพี่เลี้ยงครับ
อ๋อ คราวที่แล้วมาแล้วแต่ว่าวันนี้มาเป็นพี่เลี้ยงของคุณ
ครับผมอ่าเป็นพี่เลี้ยง
ดูแลดูแลครับ
ฮะ
ใกล้ๆกันหน่อยนี้
ผมมาเป็นโปรโมเตอร์วันนี้ รู้ว่าคุณตั๊กนี่ชอบมวยมาก
เหรอฮะ
มีโปรแกรมชกเขาซ้ายเนี่ย
ถูกต้องครับผม
ไหวเหรอ
อะไรฮะ
ซ้ายจะลงไส้นะ
ไม่ใช่ปัญหาครับผมของผมครับขวาทะลวงตับครับผม
เขามี
ไม่ใช่ปัญหา
พี่พี่บาสอย่าอย่าคือบนเวทีผืนผ้าใบเนี่ยเขาเป็นคนที่ฉลาดมาก
ฮะ ครับ
ใช่ไหวพริบผมดีครับผมไวมาก
เนี่ย ไหวไหมเนี่ย
เอาลองลองดูไหวไหวพริบมวยเข่าจะแก้ไง
ลองดูลองดูลองดู
เอาลองดูเอาตีเข่า
สมมติสมมติเขาอ่ะสมมติสมมติฮะ
ค่ะ คุณแก้วพัวมา
ฮึบ ขอโทษนะ ยังไม่ทำทีเข่าเนี่ยตายแล้วนะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมฮะทำไม
เนี่ยผมสอกเข้านะ นี่นี่คือนี่นี่ผม
ช้านี่คือช้าไปใช่ไหม
ช้ามาก
คือ
สมมุตินะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะมาต่อยมวยกันจริงๆใช่ไหมฮะ
อ่า
สิ่งสำคัญเลยเนี่ยคุณปู่บอกว่าเฮ้ยตั๊กบริบูรณ์เนี่ยเองเป็นนักมวยที่มีเทคนิคสูง
ค่ะ
ต้องมีเทคนิค
มาก ชั้นเชิงนี่ดีมากเลย
ยังไงขอดูขอดู
สมมติต่อยหน้าสมมติต่อยหน้าอ่ะต่อยหน้าป้องกันป้องกันไง
ต่อย ต่อยหน้ามาอ่ะปั๊บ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 ต่อยมา
ป้องกัน
เนี่ย
โอ้โห
เนี่ยผมบิดเนี่ยเนี่ยบิดหัก
โอ้โห
แขนหักจิ้มน้ำพริกได้เลยเนี่ย
เออ
แล้วถ้าเขาต่อยท้องอ่ะ
แล้วถ้าเขาจะต่อยท้อง
ต่อยท้องอ่ะต่อยมาปุ๊บ
ดึง
ฟาวแล้วนะ
ทำไมฮะ
ฟาวนะ
ทำไมฮะ
ห้ามต่อยใต้เข็มขัดไงฮะ
เออห้ามต่อยได้
ใช่ใช่ไม่ได้เลย
ออกสูง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแพ้นะ
พอพอเขาจะต่อยมาเราดึงขึ้น
ดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลยดึงขึ้นมาเลยฟาวได้ฮะ
ดึงขึ้นปั๊บ เราก็จะกลายเป็นว่าฟาวที
ฟาวฟาวเลยได้เลย
เออเป้าเป้าเป้าต่อย
สมมติสมมติสมมติอ่ะ สมมติคุณต่อยหน้ามา
ต่อยหน้า
บ้างปะนี่ผมหักนะ
อ่า
หักปั๊บ
อ่า
หัก
ต่อย
แขนซ้ายเอาท้อง
ต่อยต่อยหน้า
ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นเลยนะ เนี่ยฟาวนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอเรื่องนี้พอเรื่องเทคนิค
หนูว่าพี่ตั๊กยอมแพ้เหอะจะได้ไม่อายไปกว่านี้นะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดูคุณตั๊ก
อืม
คุณปู่สอนก่อนเป็นนักมวยต้องซ้อมเป็น
ซ้อม
คุณปู่สอนให้ซ้อมเป็นไงบ้างนักมวยเนี่ย
ปั๊บ
ครับอ่า
อันนี้คือแย็บ
อ่าฮะ
สิบครั้งต่อหนึ่งวินะเนี่ย
อ้าวนี่ไม่ใช่อันนี้คืออะไรนะ
อะไรฮะ
นี่คืออะไรนะเมื่อกี้
แย็บครับผม
อ่าไม่ใช่หมัดเลยครับ
แล้วแต่พี่บาสนะครับผม
อ้าวยับยับอ้าวยับ
แย็บ
ปั๊บอ่า
ฟับฟับฮุก
ปั๊บ อ่า
ฟับฟับฮุก
เออ
อันนี้ตรงครับผมตรง
ฟับฟับ อะไรฮะ
นี่เขาเรียกว่าหมัดตรง
ตรงครับ
แถวบ้านผมเขาเรียกว่าฮุกครับผม
ใจเย็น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 
ทำไมอ่ะ เออ
หัวหน้ามีเรื่องจะบอก
ไม่ใช่ว่าคุณได้เออไปได้เหรียญมาแล้วคุณจะมาเถียงผมอะไรคุณ
เอาใจเย็นอย่างนี้หัวหน้ามีเรื่องจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาซ้อมเนี่ยเขาชกคนเดียวไม่ได้มันต้องมีคู่ชก
อ่า
เพราะว่าคู่ชกของเขาเนี่ยทางคุณแก้วได้ส่งมาเป็นพิเศษ
ครับผม
ดูคอยดูนะว่าคู่ชกเนี่ยคุณจะชกกับเขาไหวหรือเปล่าเอาไหมไปเจอคู่ชกของเขากันเลยดีกว่า
มา
มาเลยครับผม
ใครคะคุณแก้วใครคะ
น้องไก่ครับ
น้องไก่คุณไก่ค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะอ้าวคุณตั๊กไหวไหมไหวไหมสู้จริงเหรอ
ผม พูดตรงๆเลยนะ
ว่า
กลัวลูกเล็กมากเลย
คุณไก่ท้องกี่เดือนแล้วคะตอนนี้
แปดเดือนกว่าแล้วค่ะ
ตั้งชื่อหรือยังคะ
อ่าว่าจะชื่อน้องลอนดอนนะคะ
เฮ้ยเพราะอะไรครับ
มีที่มาไหมคะ
ชื่อนี้ครับผม
ก็ท้องหลังจากแก้วกลับจากโอลิมปิก
ต้องขอแสดงความยินดีด้วย
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
หัวหน้าคะ
ค่ะ
หนูว่าเรา เข้าศึกกันดีกว่าไหมคะ ถ้ายืนนานกว่านี้หนูกลัวว่าเดี๋ยวพี่ไก่จะคลอดก่อนกำหนด
เอาศึกแรกค่ะกับศึกที่มีชื่อว่า
ศึกด้วย เลือกเลยครับจาก
น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ผลิตภัณฑ์เอเซนต์
เอ ไอ เอส สาม จี
โยเกิร์ตดัชชี่
ผลิตภัณฑ์ ซี พี
บิ๊กฟอร์พลัส
ผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์
เครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์
ฟอร์มล้างหน้าฮันนี่วี บี เอส ซี
โดบโรออน
อ้าวเลือกที่เดียวศึกเลยค่ะเลือกป้ายไหนดี
ซีพีกันครับ
หนึ่งสองสาม
แล้วตัวแข็งของเราแต่ว่าจะได้ร้องเพลงไหนนะคะเลือกเลยค่ะจากแผ่นป้ายที่หนึ่งสองสาม
เพลงอะไรพี่แก้วเลือกเลยครับหนึ่งสองหรือสาม
สามครับ
หมายเลขสามค่ะหมายเลขสามได้แก่เพลง
แล้วก็เพลงหนึ่งสองสาม พบกับเพลงรอยยิ้มนักสู้จากแก้วพงประยุทธ์ครับ
จอไม่มีครับ
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดีพักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกลงข้างใน หัวใจ ที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
คราวนี้ต้องมาดูท่านรองของฝั่งเราบ้างค่ะว่าท่านรองของฝั่งเราจะเป็นยังไงไหวไหมคุณ
ไหวครับ
เอาไหวมาเล
มาเลยครับ
ย
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมานเฮ เรื่องงานเรื่องเงินก็ดีพี่น้องครับพักสักที อย่าตีกันเดี๋ยวค่อยไป
ชายเมืองสิงห์ชายเมืองสิงห์
อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ ไม่ไกลเห็นความพ่ายแพ้
ไปชิโร่ไปชิโร่
ไอ้ลึก ลงข้างในโอ้ยหัวใจเอง แอเรื่องเพียงแค่ รอยยิ้มโอ้ยออกจากตู้นี่
อาจารย์แม่อาจารย์แม่
ฉันก็เคย เสียใจไม่น้อยกว่าเธอนะคะ
อาจารย์แม่อาจารย์แม่
ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามาค่ะลูกขา แต่ทุกๆที ฉันก็ทำค่ะ ให้เป็นเหมือนดังว่า แข็งแรงกว่านะคะลูกค้า
อ่างเถิดเทิง อ่างเถิดเทิง
ไม่ยอมไล่แลมา